แน่นอนครับนี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2026 Thai Mart Tractor ความยาวประมาณ 600 คำพร้อม intro ช่อง The Auto Car Review ตามที่คุณต้องการสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Auto Car Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถกระบะรถสปอร์ตและเครื่องจักรกลการเกษตรที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสำหรับแฟนๆที่ติดตามเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ในภาคเกษตร เพราะเราจะพาคุณไปดูการเปิดตัวของแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Thai Mart Tractor ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และบอกเลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะมอจากดีไซน์ภายนอก 2026 thai mart Tractor มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจดดูทันสมัยมากขึ้นตัวถังใช้เหล็กเสริมความแข็งแรงทำให้ทนทานต่อการทำงานหนัก กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่เพื่อช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าแบบเลดที่สว่างกว่าเดิมเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานกลางคืน รวมถึงกระจกห้องโดยสารที่มีพื้นที่กว้างขึ้น ทำให้ผู้ขับมองเห็นรอบคันได้ดีกว่าเดิม ลดจุดบอดและเพิ่มความมั่นใจในการทำงาน ในส่วนของเครื่องยนต์ thai mart เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่ให้ทั้งกำลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบใหม่ช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แรงบิดสูงเพียงพอสำหรับงานหนักทุกประเภท ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติให้เลือกตามความเหมาะสม และยังมาพร้อมระบบควบคุมแรงดันไฮดรอลิกอัจฉริยะที่สามารถปรับตามลักษณะงานโดยอัตโนมัติองค์โดยสารของ 2026 thai mart Tractor ก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งสามารถปรับไฟฟ้าและมีระบบลดแรงสั่นสะเทือนเพื่อลดความเหนื่อยล้าเมื่อทำงานเป็นเวลานาน แผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ ระดับน้ำมันรอบเครื่องและการแจ้งเตือนบำรุงรักษาระบบปรับอากาศอัตโนมัติและฉนวนกันเสียงคุณภาพสูงช่วยให้การทำงานเงียบและเย็นสบายงอที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีใหม่ที่ thai mart ใส่เข้ามาในรุ่นนี้เช่นระบบ GPS ที่ช่วยวางแผนการทำงานและบันทึกเส้นทาง ระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติที่สามารถควบคุมทิศทางให้วิ่งเป็นเส้นตรงโดยไม่ต้องจับพวงมาลัยตลอดเวลา และแอปพลิเคชันบนมือถือที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถแบบเรียลไทม์ทั้งระดับน้ำมันชั่วโมงการทำงานและการแจ้งเตือนต่างๆ องค์ความปลอดภัยก็ไม่ถูกละเลย thai mart ใส่ระบบเบรก ABS ที่ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นคงแม้ทำงานในสภาพพื้นดินลื่น รวมถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางรอบๆทำให้ผู้ขับทำงานได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น thai mart ประกาศว่าจะวางจำหน่าย 2026 thai mart tractor หลายรุ่นย่อยให้เลือกตามความต้องการ ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสำหรับเกษตรกรรายย่อย ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีฟีเจอร์ครบถ้วนสำหรับงานเชิงพาณิชย์ ราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ พร้อมการรับประกันและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมรูปแล้ว 2026 Thai Mart Tractor ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการเกษตรไทย ที่รวมทั้งความทนทานเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายเข้าไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดต้นทุนและทำงานได้เร็วขึ้นนะคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง The Auto Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข่าวสารในวงการยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคอรันอยากให้ผมทำ title Description Keyword Hashtag และหัวข้อย่อย Cover Topic ของวิดีโอนี้ด้วยไหมเพื่อใช้โพสต์บน YouTube ได้เลย แน่นอนครับนี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2026 Thai Mart Tractor ความยาวประมาณ 600 คำพร้อม intro ช่อง The Auto Car Review ตามที่คุณต้องการสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Auto Car Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถกระบะรถสปอร์ตและเครื่องจักรกลการเกษตรที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสำหรับแฟนๆที่ติดตามเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ในภาคเกษตร เพราะเราจะพาคุณไปดูการเปิดตัวของแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Thai Mart Tractor ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และบอกเลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะมอจากดีไซน์ภายนอก 2026 Thai Mart Tractor มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจดดูทันสมัยมากขึ้นตัวถังใช้เหล็กเสริมความแข็งแรงทำให้ทนทานต่อการทำงานหนัก กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่